เรื่อง ความเกิดดับตอนที่2กรรมนิมิตและคตินิมิต ผลผลิตของกายกับใจร่วมกันกระทำไว้นั้นเรียกว่ากรรม ผลของกรรมที่จะนำไปให้เกิดผลนั้นหาตัวตนไม่ได้แต่จะปรากฏเกิดขึ้นเฉพาะในใจของผู้กระทำเท่านั้น ถ้าหากว่าจะแสดงให้ปรากฏออกมาทางกายและวาจาก็ในบางกรณีอย่างเช่นผู้คนที่เคยทำร้ายชีวิตสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำบ่อยๆจนเคยชินโดยไม่ได้กระดากใจเลยแม้แต่น้อย เวลาที่ร่างกายของตนเองทรุดโทรมจวนจะดับสลายจากโลกนี้ไปนั้น อาจที่จะแสดงอาการส่อถึงบาปกรรมของเขาที่ได้ทำเอาไว้นั้นอย่างเช่น ร้องครวญครางออกมาเป็นเสียงของสุกรบ้างแสดงเป็นปฏิกิริยาเหมือนสุกรที่กำลังจะเสียชีวิต หรือทำท่าทางทุรนทุรายเหมือนสุกรที่กำลังถูกเชือดโฆษณาให้คนอื่นเขาได้เห็นโดยตนเองไม่ได้ตั้งใจจะทำเช่นนั้นเลย แต่มันเป็นไปเองดังนี้เป็นต้น นั่นเป็นการแสดงถึงผลกรรมที่เขาได้กระทำเอาไว้ เพียงเพื่อผู้ที่ได้เห็นแล้วอนุมานเอาให้ใกล้กับความเป็นจริงเท่านั้น แต่ตัวของกรรมและผลของกรรมที่แท้จริงแล้ว ไม่มีใครรู้เห็นด้วย นอกจากตัวของผู้ที่ได้ทำเท่านั้นเอง กรรมนี้ท่านแสดงไว้ในธรรมวิภาคปริเฉทที่2หลักสูตรนักธรรมชั้นโทมีถึง12อย่างแต่ในที่นี้จะไม่ขอนำมาอธิบายเพราะในนั้นท่านอธิบายไว้ดีแล้ว ในที่นี้จะแสดงเฉพาะกรรมนิมิตและคตินิมิตอันเป็นทูตของยมพบาลเท่านั้น ใครจะทำกรรมดีกรรมชั่วไม่ว่าในที่ลับหรือว่าที่แจ้ง อย่าได้คิดว่าทูตของยมพบาลจะไม่รู้ไม่เห็นเลยนะ เขาตามรู้ตามเห็นได้ทุกโอกาสทีเดียว คนเรานั้นก่อนที่กายนี้จะแตกสลายดับไป เมื่อจิตปล่อยวางร่างกายและไม่มีความรู้สึกแล้ว จะมีภาพอันหนึ่งเกิดขึ้นให้ปรากฏเห็นเฉพาะในใจตนคนเดียวเท่านั้น โดยที่เราจะตั้งใจดูหรือไม่ก็ตามภาพอันนั้นถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นกันง่ายๆก็คล้ายกับภาพนิมิตในความฝันนั่นแหละ ภาพนิมิตอันนั้นมันจะมาแสดงผลกรรมของตัวตนของเรานี้ที่ได้ทำเอาไว้แล้วในอดีต บางทีเราอาจจะลืมไปนานแล้วแต่มันมาปรากฏให้ได้เห็นและระลึกถึงขึ้นมาได้เป็นต้นว่า ตัวของเราเคยได้สร้างโบสถ์วิหารถวายกฐินทานเป็นประจำอยู่แล้ว วัตถุทานนั้นๆก็จะมาปรากฏขึ้นให้เราได้เห็นเป็นภาพนิมิต แต่ภาพนิมิตนี้จะสวยสดงดงามมากกว่า และวิเศษยิ่งกว่าที่เราได้กระทำเอาไว้นั้น จนเป็นเหตุให้เมื่อได้เห็นเข้าแล้วเกิดเป็นปีติอิ่มอกอิ่มใจจนหาที่เปรียบไม่ได้ แล้วจิตก็จะไปจดจ้องจับเอานิมิตนั้นมาไว้เป็นอารมณ์ ให้เกิดความสุขโดยส่วนเดียวที่เรียกกันว่าสักขะ ผู้สร้างบุญสร้างกุศลจะเห็นผลชัดแจ้งด้วยใจของตัวตนเองก็ในตอนนี้เท่านั้นเอง ทีนี้ จิตไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยกายอีกต่อไป กายจะเจ็บจะแตกจะดับ จิตก็ไม่รับรู้ทั้งนั้น ท่านแสดงไว้ว่าแม้สัตว์จะเสียชีวิตจิตทอดทิ้งร่างกายไปก่อน แล้วกายจึงกลับมาภายหลัง แต่เมื่อเกิดรูปเกิดก่อนแล้วจิตจึงมาปฏิสนธิทีหลัง ที่ว่านี้คือจิตผู้รู้สึก ซึ่งรับช่วงมาจากเซลล์หรือประสาทไม่ปรากฏเสียแล้วณที่นั้น แต่เซลล์หรือว่าประสาทยังสามารถทำงานอยู่ดังที่กล่าวมาแล้วเพราะความอบอุ่นยังมีอยู่ความอบอุ่นอันนี้มันเกิดจากสวาปหรือว่ากระบังลม กระบังลมยังไหวตัวอยู่ ลมก็ยังซ่านไปตามส่วนต่างๆของร่างกายได้อยู่ ประสาทหรือว่าเซลล์ก็ยังปรากฏอยู่ แต่ลมนั้นยังเหลือน้อยที่สุดจนไม่สามารถที่จะยังชีพให้เป็นอยู่ได้ตามปกติ และในที่นั้นเองจิตผู้รับรู้ช่วงจากเซลล์หรือประสาทก็ไม่ปรากฏเสียแล้วจึงเรียกว่าเสียชีวิต ทีนี้เมื่อจิตได้รับความสุขโดยมโนทวารอันปราศจากเซลล์หรือว่าประสาทดังกล่าวแล้ว มันเป็นความสุขอันหาประมาณมิได้ ฉะนั้นท่านจึงแสดงความสุขของผู้ที่ทำบุญแล้วไปเกิดในสวรรค์ว่าเป็นความสุขยิ่งยวด แล้วก็เสวยความสุขนั้นอยู่นานแสนนาน ถ้าจะเทียบอายุของชาวสวรรค์ก็เป็นชั้นจาตุมกับของมนุษย์แล้ว100 วัน100 คืนของมนุษย์นี้ จึงจะเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นนี้ แล้วอายุของเขาก็ยืนนานนับเป็นหมื่นๆปีเหมือนกัน ถ้าจะเปรียบพอจะอนุมานความสุขที่นั่นเหมือนกับความสุขที่ได้รับในขณะที่นอนฝัน ความสุขในขณะนั้นสุขมากเพราะไม่ได้เอาเซลล์หรือว่าประสาทมาใช้ร่วม สุขเฉพาะใจล้วนๆ ความสุขของพระอริยเจ้าที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติก็เป็นไปในทำนองเดียวกันนี้ ตรงกันข้ามผู้ที่ทำแต่กรรมชั่วเอาไว้กรรมนิมิตก็จะเกิดในขณะเดียวกัน แต่จะเป็นเรื่องทนทุกข์ทรมานมากจนเหลือที่จะอดทนเพราะกรรมตามสนองความทุกข์ทรมานทางกาย ถึงขนาดร่างกายจะแหลกเหลวเปื่อยเน่าไปก็ตาม แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่ยอมเสียชีวิตไป ท่านเทียบอายุของสัตว์ในนรกไว้ว่า100 วัน100 คืนของชาวสวรรค์ชั้นจาตุม จึงจะเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่งของสัตว์ในนรก แล้วก็มีอายุยืนนานเป็นหมื่นๆปีเหมือนกัน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะความทุกข์มันเป็นของเผ็ดร้อนทนได้ยากไม่มีใครปรารถนา ถึงทุกข์จะเป็นของน้อยแต่มันมีน้ำหนักมากมายทีเดียว ที่อธิบายมานี้เรียกว่ากรรมนิมิตขณะที่มีชีวิตอยู่จิตย่อมร่วมกันทำงานกับเซลล์หรือประสาท แล้วสังขารเป็นผู้ปรุงแต่งให้กระทำกรรมนั้นๆอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อร่างกายนี้แตกดับเซลล์หรือประสาทก็จะละหน้าที่ของตนเสีย กรรมที่ได้ร่วมกันทำไว้นั้นก็จะปรากฏให้ใจเห็นเป็นผู้รับมรดกแต่ผู้เดียว แล้วกรรมนิมิตนั่นแหละจะเป็นผู้บัญชาการให้ไปเกิดในคตินั้นๆอีกต่อไป ตามอำนาจและวิสัยของตนของตนนั่นแหละ เท่านั้นยังไม่พอ ด้วยพลังอำนาจของกรรม ยังให้เกิดคตินิมิตอีกอัน จะชักนำให้ผู้กระทำกรรมนั้นๆแล้วไปเกิดในที่นั้นๆ ก็เกิดในลำดับเดียวกันกับกรรมนิมิตนั่นเองให้ผลเป็นสุขเป็นทุกข์ก็เหมือนกันแต่มันสอดแสดงให้เห็นสภาพหรือสถานที่อันตนจะพึงได้ไปเกิดชักจูงให้จิตเลื่อมใสพอใจในอันที่จะน้อมจิตให้เข้าไปยึดมั่นยิ่งขึ้น เช่นผู้ที่ได้สร้างบุญกุศลไว้มากมีการทำทานเป็นต้นดังกล่าวแล้วนั้น จะเห็นสถานที่ที่ตนจะต้องไปเกิดหรือไปเสวยอานิสงส์นั้นอย่างน่ารื่นรมระโหฐาน พร้อมด้วยเครื่องบริขารที่ตนได้ทำบุญไว้ แล้วมันเป็นของวิเศษยิ่งกว่าที่เราได้ทำไว้นั้นเป็นไหนๆเมื่อเห็นเข้าแล้วใจก็จะปลื้มปีติอย่างยิ่ง บางทีอาจจะมีผู้มาชี้ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นสถานที่นั้นเป็นอานิสงส์ของท่านนะที่ได้ทำบุญไว้แล้ว หรืออาจมีผู้คนมารับแห่แหนไปด้วยความมีเกียรติก็ได้ ส่วนคติธรรมในทางชั่วก็ตรงกันข้ามทำให้เกิดความทุกข์แสนสาหัสเหลือที่จะอดกลั้น นิมิตทั้งสองคือกรรมนิมิตและคตินิมิต ขณะที่ปรากฏเกิดขึ้นให้เห็นด้วยใจนั้นผู้ที่ทำกรรมไว้แล้วจะระลึกถึงกรรมหนหลังที่ตนได้ทำเอาไว้ในอดีตตลอดได้หมด ถ้าได้เห็นกรรมดีพร้อมทั้งนิมิตที่ดีเป็นพยานก็จะอิ่มใจเพลิดเพลินอย่างยิ่ง ถ้าได้เห็นกรรมชั่วพร้อมทั้งนิมิตที่เป็นอัปมงคลใจก็จะหดหู่เดือดร้อนเป็นทุกข์มากแสนทวีคูณ เรื่องที่อธิบายมาทั้งหมดนี้ สมัยครั้งพุทธกาลก็เคยได้มีมาแล้ว แม้ในปัจจุบันนี้ก็มักจะได้ยินกันบ่อยๆผู้ที่สนใจคงจะได้ทราบดีอยู่บ้างแล้วในเรื่องเหล่านี้ นิมิตทั้งสองนี้ บางทีกรรมนิมิตเกิดก่อนแล้วคตินิมิตจึงเกิดภายหลังก็มีไม่แน่นอน ถึงนิมิตใดจะเกิดก่อนเกิดหลัง ก็จะนำทางให้เข้าถึงจุดเดียวกันเท่านั้น นิมิตทั้งสองนี้เปรียบเหมือนตำรวจที่ซื่อสัตย์สุจริตและเที่ยงธรรมของยมบาลตามสืบราชการลับทั่วทุกหนทุกแห่งตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะทำกรรมดีกรรมชั่ว ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เขาทั้งสองนั้นจะต้องตามรู้ตามเห็นไปทั้งหมด ใครจะปกปิดอำพรางหรือแก้ตัวอย่างไรอย่างไรไม่ได้ทั้งนั้น และคนที่ซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงตรงรู้ดีกว่าตำรวจทั้งสองนายนี้ก็คือใจของตัวตนเองนี่แหละเป็นคนแรก บางคนอาจจะเข้าใจว่ากรรมดีและกรรมชั่วที่บุคคลได้กระทำไปแล้วนั้นให้ผลในปัจจุบันเท่านี้เอง เช่น เมื่อสร้างกรรมดีไว้ย่อมมีผู้ยกย่องสรรเสริญให้เกียรติให้รางวัลเป็นต้น เมื่อทำกรรมชั่วไว้ก็ได้รับโทษทรมาน เช่นประหารชีวิตและถูกจองจำเป็นต้น ผลในอนาคตไม่มี นั่นเป็นเรื่องของอุเฉททิฏฐิเห็นว่าโลกหน้าไม่มีบุญกรรมที่ทำแล้วไม่มีผล เหล่านั้นเป็นภัยแก่สัจธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างร้ายแรง ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าผู้ได้กระทำกรรมดีกรรมชั่ว ยังมีกิเลสอยู่ภพชาติก็ยังมีอยู่กิเลสเหล่านั้นแหละ จะเป็นมัคคุเทศก์นำทางให้ไปเกิดในภพชาตินั้นๆและได้เสวยผลกรรมที่ยังเหลืออยู่ในที่นั้นๆการได้รับผลกรรมไม่ว่าจะดีหรือชั่วในปัจจุบันเป็นแต่ผลกรรมมีประมาณเล็กน้อยในปัจจุบันเท่านั้น ผู้ที่เจริญรูปฌาน ก็จะเพ่งเอานิมิตรูปที่มาปรากฏเป็นกสิณอยู่ที่ใจนั้นเป็นอารมณ์ ให้นำไปเกิดในรูปภูมิ ส่วนผู้เจริญอรูปฌานก็จะเพ่งเอาแต่ความว่างอันเป็นอารมณ์ของฌานนั่นแหละมาเป็นนิมิต เป็นอารมณ์ให้นำไปเกิดในภูมิที่มีแต่ความว่าง รูปภูมิเป็นภพที่มีรูปละเอียด ไม่ได้ใช้เซลล์หรือประสาทอย่างธรรมดาสามัญเช่นมนุษย์อย่างพวกเราทั้งหลายเหล่านี้แต่เป็นรูปของจิต ท่านผู้เข้าถึงแล้วย่อมทราบได้ดีในเรื่องนี้ คนธรรมดาสามัญอย่างพวกเราทั้งหลายนั้น พูดไปมากก็เลอะเลือนไปเปล่าไม่เข้าที ยิ่งอรูปฌานแล้วก็ยิ่งเป็นของเหลือวิสัยที่พวกเราจะอนุมานเอาได้ ยิ่งอนุมานก็มีแต่จะผิดหนักเข้าไปทุกที สรุปแล้วนิมิตเป็นผู้นำทางให้ผู้ยังมีกิเลสอยู่ไปเกิดในคตินั้นๆ ผู้ที่เข้าถึงรูปฌานและอรูปฌานก็ยังตกอยู่ในคติเดียวกันนั้น บางท่านอาจเข้าใจไปว่า เวลาที่จวนจะจากโลกนี้ไป จึงจะระลึกเอาแต่นิมิตที่ดี เพื่อให้นำทางไปสู่สุคติ ข้อนั้นอย่าเพิ่งคิดเลยเสียเวลาเปล่า เป็นเรื่องของการแก้ตัวของผู้ประมาทแล้วต่างหาก คนเราเกิดมาแต่ละชาตินั้น มาสร้างกรรมชั่วมากกว่ากรรมดี แม้แต่ในแต่ละวัน ถ้าหากว่ามาหักลบกันแล้วอยู่ดีๆปกตินี่แหละ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมของแต่ละบุคคลนั้น จะเหลือทุจริตมากกว่าสุจริตเป็นอเนกทีเดียว แล้วเมื่อจวนที่จะจากโลกนี้ไป ยิ่งจะไม่ร้ายไปกว่านี้หรือ ขนาดผู้บำเพ็ญกุศล ระลึกเอาผลอานิสงส์ของความดีงามนั้นไว้ เป็นอนุสติตลอดกาลนอนหลับนอนฝันก็ปรากฏเห็นเป็นภาพนิมิตอยู่อย่างนั้น นั่นก็มิใช่จะพ้นจากทุกข์ไปได้ทีเดียว มันเป็นแต่ทางให้เข้าถึงสุคติเท่านั้นนั่นเอง โปรดติดตามในตอนต่อไป จากบทบรรยายคำสอนโดยหลวงปู่เทศเทศรังสี ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ